สวัสดีครับคำพูดนั้นสำคัญไฉนคำพูดไม่ว่าจะเป็นการพูดเรื่องเล็กๆเรื่องใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามคำพูดนั้นสำคัญที่สุดนะครับบางคนมีเพื่อนลดน้อยลงน้อยลงน้อยลงอาจจะเกิดจากคำพูดหรือบางสิ่งบางอย่างที่เราคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆนะสำหรับตัวเรามันอาจจะเกิดจากความเคยชินของตัวเราแต่คนอื่นนั้นคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องเล็กสำหรับเขานะครับทำให้เรานั้นมีเพื่อนน้อยลงน้อยลงน้อยลงตรงนี้ต้องกลับไปพิจารณาตนเองด้วยว่าเราเคยพูดอะไรกับใครไว้ไหมแล้วเราทำได้ไหมนะครับง่ายๆอย่างเช่นการนัดหมายการชวนกันไปเที่ยวการชวนกันไปที่ไหนก็ตามที่เป็นกิจกรรมนะครับภายนอกแล้วสุดท้ายพอถึงวันจริงแล้วไปไม่ได้นะครับอาจจะมีเหตุการณ์ฉุกเฉินอะไรเกิดขึ้นก็ตามนะครับตรงนี้มันเป็นเหตุการณ์ที่บางครั้งควบคุมได้บางครั้งควบคุมไม่ได้ตรงนี้เราควรที่จะปรับความเข้าใจกันนะครับแต่ว่าบางครั้งก็อีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่อาจจะรับฟังเหตุผลใดๆทั้งสิ้นนะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับที่ทุกคนควรจะมีดังนั้น สุภาษิตที่บอกว่าปากเป็นเอกเลขเป็นโทนะครับอันนี้ยังใช้ได้จนถึงปัจจุบันนี้ปากเป็นเอกเอกก็คือ1นะครับปากเนี่ยมาอันดับ1เลยปากพูดอะไรไว้รักษาให้ได้สำคัญที่สุดอันดับ1ส่วนเลข1นั้นเป็นโทโทคือ2เลข1ที่ว่าอยู่อันดับแรกแล้วดีที่สุดแล้วเจ๋งที่สุดแล้วยังกลายเป็นอันดับ2รองจากปากนะครับดังนั้นเวลาที่เราจะรับปากกับใครไว้แล้วว่าจะไปไหนไปทำอะไรให้เราจดไว้เลยครับจดไว้เลยในอาจจะเป็นปฏิทินของเราเป็นสัปดาห์เป็นเดือนนะครับเป็นปีก็แล้วแต่เราก็จะจดไว้ว่า เดือนนี้วันนี้เราได้มีกิจกรรมกับใครที่ไหนจะไปไหนกันนะครับก็จดไว้ถ้าเกิดว่าอยู่ๆมีกิจกรรมของอีกคนหนึ่งมาติดต่อไว้มาชวนไว้นะปรากฏว่าไปตรงกันพอดีเลยกับกิจกรรมที่เรานัดหมายกันไว้ล่วงหน้ากับอีกกลุ่มหนึ่งแล้วก็ขอให้ปฏิเสธเขาไปนะครับหรือว่าให้เลี่ยงวันไม่ให้ตรงกันนะครับ การที่จะเลี่ยงวันไม่ให้ตรงกันหรือว่าหลีกเลี่ยงออกไปอันนี้สำคัญที่สุดอย่าไปรับงานนะครับหลายหลายงานที่มันตรงกันนะครับอย่างเช่นบางครั้งเนี่ยยกตัวอย่างเช่น วันที่1นะครับวันที่1ของเดือนหน้านี้มี1กิจกรรมที่เพื่อนคนนี้ชวนไว้ว่าจะไปทานข้าวด้วยกันนะไปพบปะกับเพื่อนกลุ่มนี้นะปรากฏว่า ในวันที่1นั้นนะก็มีกิจกรรมอื่นแทรกเข้ามาอีกประมาณ 4-5 กิจกรรมบางคนรับมาหมดเลย 4-5 กิจกรรมในวันนั้นทั้งๆที่รู้ว่าวันที่1เนี้ยเราจะไปไหนกับใครนะครับสุดท้ายเราก็มานั่งพิจารณาว่าเอ๊ะกิจกรรมไหนสำคัญที่สุดแล้วเราก็เลือกกิจกรรมนั้นแล้วกิจกรรมที่เราเลือกมาก่อนแล้วหรืออะไรแล้วเราก็ปฏิเสธเข้าไปอย่างเงี้ยอันนี้ทำไม่ถูกนะครับเป็น เป็นเรื่องของการปฏิบัติตนที่ไม่ถูกแล้วก็มันเหมือนกับการไม่รักษาคำพูดไม่มีวินัยด้วยนะครับดังนั้นตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญเพราะฉะนั้นกิจกรรมใดก็ตามนะครับที่เรานัดหมายกันแล้วนะครับเราจะไม่รับงานอื่นมาซ้ำไม่ว่างานนั้นจะสำคัญมากกว่างานนี้ เป็นร้อยๆเท่าก็ตามนะครับอันนี้เราก็ต้องบอกไปว่าอ๋อวันนี้ไม่ว่างแล้วถ้าจะไปก็อาจจะเป็นวันอื่นนะแต่ถ้าวันอื่นไม่สะดวกก็เอาไว้โอกาสหน้าต่อไปอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับแล้วก็ทุกคนก็ควรจะยึดปฏิบัติตรงนี้ด้วยนะครับดังนั้นในเรื่องของ มันก็จะเชื่อมโยงมาเรื่องของการบริหารเวลานะครับใน1วันบริหารเวลาอะไรไปได้บ้างซึ่งที่พูดไปแล้วเมื่อครั้งที่แล้วนะครับว่าการแบ่งเวลานั้นเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับอย่างเช่นวันนี้หลังจากการอบรมแล้วนะครับเราจะไปที่ไหนเราจะไปตลาดไปทำอะไรแล้วตลาดเขาจะปิดกี่โมงเราก็ต้องฟิกเวลาเรารู้เวลาว่าจะต้องไปกี่โมงแต่ถ้าการอบรมการประชุมนั้นยืดเยื้อนะครับจบไม่ทันอันเนี้ยนะเราก็จะทำให้งานที่วางแผนไว้หลังจากการประชุมแล้วต้องเดินทางไปนู่นไปนี้ก็จะล้มเหลวตามไปด้วยทั้งหมดนะครับดังนั้นมันเป็นการฝึกเป็นขั้นแรกๆนะครับที่เราสามารถฝึกได้ตั้งแต่เป็นเด็กนะครับแล้วโตขึ้นมันก็จะเป็นนิสัยติดต่อไปเวลาไปทำงานไปเป็นผู้นำไปเป็นอะไรเขาก็จะต้องคำนึงถึงเวลาด้วยนะครับอย่าให้คนอื่นต้องมานั่งรอเราคนเดียวเนื่องจากการผิดวินัยการไม่มีวินัยของตัวเราเองนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่ทุกคนควรจะยึดมั่นด้วยนะครับ1เรื่องของคำพูดนะครับเรื่อง2เรื่องของวินัยเรื่องของเวลานะครับก็เอามาขมวดเข้ากันก็จะกลายเป็นบุคคลที่น่าคบหาแล้วก็จะมีเพื่อนเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีครับ